ดูดิ เพื่อนๆ โอ้ย กลับไงวะเนี่ย โอ้ย กลับไงวะ โอ้ย โอ้ย โทรศัพท์ก็โทรไม่ได้ เฮ้ย โอ้ย เดินมาไกลแล้วเพื่อน โอ้ย เป็นป่าทั้งนั้นเลยอะทำไงดีนะครับ โอ้ย โอ้ยทำไงดีครับ โอ้ย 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 ไปไหนก็มีแต่ป่า มีทางหน่อย เดินตามทาง เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ใครอะ อุ้ย อุ้ยอ้อนแล้ว โอ้โทษครับ อุ้ยสวัสดีครับโอ้โหโอ้เจอแล้วครับ โอ้ยรอดแล้ว รอดตายแล้วโอ้ยนี่คืออะไรครับ น้ำพริก โอ้โห น้ำพริก น้ำพริกเผา ไข่เจียว ไข่ต้มร้อนๆคลุก โอ้โห เย่รอดตายแล้ว โอ้โห